เองปลูกเนี่ย เข้าอาทิตย์ที่5นะคะเนี่ยโตขนาดนี้แล้วนะ โอ้ตรงนี้เป็นผักกาดขาวปีนะคะ ใบมันแก่ก็ดึงออกค่ะ ใบแก่ๆอย่างนี้ คุยไปด้วยนะคะ เห็นไหม หญ้าเยอะเหมือนกันนะ ผัก กำลังสวยค่ะผัก ตรงนู้นเป็นดอกกระหล่ำแล้วก็ที่เห็นเขียวๆเยอะๆนั่นเป็น เอาผักกาดไปหว่าน เอาผักกาดไปหว่านด้วยค่ะก็เลยเขียวเยอะไม่ใช่ตรงนู้นเป็น คะน้า ตรงนู้นเป็นคะน้านะคะตรงนู้นเป็น คะน้า ตรงนู้นเป็นคะน้านะคะ หญ้ามันเยอะค่ะ อันนี้ผักกาดก็มีหญ้าก็มี ดูสิ เนาะ อัดคลิปไปด้วย ถอนหญ้าไปด้วย นะคะ ผักปลอดสารก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ต้องขยันดูหน่อยหนึ่ง เป็นแมลงเจาะกิน แต่เราก็กินได้แมลงกินไปนิดหน่อยที่เหลือเราก็กินได้อยู่ค่ะ หญ้ามันเยอะค่ะ อันนี้ผักกาดก็มีหญ้าก็มี ดูสิ คุยไปด้วยนะคะ เห็นไหม หญ้าเยอะเหมือนกันนะ ผัก กำลังสวยค่ะผักขาวปีค่ะขาวปี อันนี้กระหล่ำค่ะกระหล่ำของสีม่วงก็ต้องขยันดูหน่อยหนึ่ง เป็นแมลงเจาะกิน แต่เราก็กินได้แมลงกินไปนิดหน่อยที่เหลือเราก็กินได้อยู่ค่ะ ก็ดึงออกดูสิ โอ้แมงเจาะเป็นรูหมดเลยนี่ดูสิคะรู เป็นรูหมดเลย ถอนหญ้าซะหน่อยเดือนโตได้กินแล้วผัก เนาะ ใครสนใจจะปลูกใครอยู่ในเมืองในอะไรก็ปลูกในกระถางได้ โอ้เสียงกระดิ่งโรงเรียนนั่นน่ะ เองปลูกเนี่ย เข้าอาทิตย์ที่5นะคะเนี่ยโตขนาดนี้แล้วนะ โอ้ตรงนี้เป็นผักกาดขาวปีนะคะ เนาะ ถอนหญ้าเสียบ้างไม่ถอนไม่ได้หญ้าเยอะ เดี๋ยวถอนตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้เยอะอยู่ค่ะ ก็ปลูกผัก เขามีแปลงดอกไม้เขาก็เอา กระหล่ำไปใส่หน้ากระหล่ำเนาะเอาคะน้าไปใส่เอาอะไรไปใส่ดอกก็มีถ้าใครจะทำ ปลูกผัก แบบสีเมฆปลูกนะ แต่เราได้กินผักที่ปลอดสารเราไม่ได้ทำเยอะค่ะ เราทำก็ปลูกผัก เขามีแปลงดอกไม้เขาก็เอากระหล่ำไปใส่หน้ากระหล่ำเนาะเอาคะน้าไปใส่เอาอะไรไปใส่ดอกก็มี อะไรก็มีปนกันโอ้ยสวยกินก็กินได้ ไอเดีย ดีไปอีกแบบค่ะ เขาปลูกกะหล่ำเป็น ถ้าใครจะทำ ปลูกผัก แบบสีเมฆปลูกนะ แต่เราได้กินผักที่ปลอดสารเราไม่ได้ทำเยอะค่ะ เราทำนะ สวยเยอะเหมือนกันกะหล่ำ ต้องขยันหน่อยนึง ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้กินนะผักปลอดสาร ตรงนู้นเป็นดอกกระหล่ำแล้วก็ที่เห็นเขียวๆเยอะๆนั่นเป็น เอาผักกาดไปหว่านเอาผักกาดไปหว่านด้วยค่ะก็เลยเขียวเยอะไม่ใช่ หญ้ามันเยอะค่ะ อันนี้ผักกาดก็มีหญ้าก็มี ดูสิ ได้ยินไหมเสียงกระดิ่งโรงเรียนใกล้โรงเรียนค่ะ โรงเรียนที่ไปเดินออกกำลังกายทุกทีค่ะ นี่ค่ะ ผักสวย เราเห็นบ้านเพื่อนเขาปลูกนะ เอากระถางมาเรียงรอบบ้านเลย เขาซื้อดินมาใส่แล้วเขาก็ปลูกกระถางขนาดเนี้ยกระถางละต้นละเองปลูกเนี่ย เข้าอาทิตย์ที่5นะคะเนี่ยโตขนาดนี้แล้วนะ โอ้ตรงนี้เป็นผักกาดขาวปีนะคะ นี่1 เดือนแล้วนะนี่ ผักกาดขาวปี พอดีหญ้ามันเยอะค่ะ เลยต้องถอนหญ้าก่อนนะ ถอนหญ้าไปด้วยไว้ หญ้าเยอะนะ หญ้ามันเยอะค่ะ ต้องถอนหญ้าด้วยนะไว้ หญ้าเยอะนะ หญ้ามันเยอะค่ะ ต้องถอนหญ้าด้วยนะก็ต้องขยันดูหน่อยหนึ่ง เป็นแมลงเจาะกิน แต่เราก็กินได้แมลงกินไปนิดหน่อยที่เหลือเราก็กินได้อยู่ค่ะ ค่ะได้กินเลย นะ แต่ของสีเมฆก็อยู่ตรงนู้นกระหล่ำ อันนี้เป็นขาวปีนะคะ ค่ะเสียงกระดิ่งโรงเรียนนั่นน่ะ ตรงนู้นเป็น คะน้า ตรงนู้นเป็นคะน้านะคะค่ะได้กินเลยนะ แต่ของสีเมฆก็อยู่ตรงนู้นกระหล่ำอันนี้เป็นขาวปีนะคะ ให้เข้าหัวก็รออีกสัก3 อาทิตย์เนี่ยได้ละค่ะ เข้าหัวเต็มที่ละ นี่ได้4 อาทิตย์ ตรงนู้นเป็นดอกกระหล่ำแล้วก็ที่เห็นเขียวๆเยอะๆนั่นเป็น เอาผักกาดไปหว่าน เอาผักกาดไปหว่านด้วยค่ะก็เลยเขียวเยอะไม่ใช่ เราเห็นบ้านเพื่อนเขาปลูกนะ เอากระถางมาเรียงรอบบ้านเลย เขาซื้อดินมาใส่แล้วเขาก็ปลูกกระถางขนาดเนี้ยกระถางละต้นละนี้ สีเมฆมาอีกแล้ว จะมา ถอนหญ้าผักเห็นไหมคะ ผักของสีเมฆโตแล้วนะเดือนโตได้กินแล้วผัก เนาะ ใครสนใจจะปลูกใครอยู่ในเมืองในอะไรก็ปลูกในกระถางได้อะไรก็มีปนกันโอ้ยสวยกินก็กินได้ ไอเดีย ดีไปอีกแบบค่ะ เขาปลูกกระหล่ำเป็น ก่อนเนาะ กระหล่ำปีหญ้าไม่ค่อยเยอะค่ะกระหล่ำปี สวย กระหล่ำปีก็เยอะเหมือนกันก็ต้องขยันดูหน่อยหนึ่ง เป็นแมลงเจาะกิน แต่เราก็กินได้แมลงกินไปนิดหน่อยที่เหลือเราก็กินได้อยู่ค่ะ ต้นละต้นละต้นโอ้มันก็สวยนะ เป็นไม้ประดับได้ด้วยได้กินด้วย เขาบอกว่ารดน้ำทุกวันปลูกดอกดอกก็ ตรงนี้จะเยอะนิดหนึ่งโอ้ผักกาดก็เยอะเหมือนกันนี่มีผักกาดด้วย มีหญ้าด้วย ก็ปลูกผัก เขามีแปลงดอกไม้เขาก็เอากระหล่ำไปใส่หน้ากระหล่ำเนาะเอาคะน้าไปใส่เอาอะไรไปใส่ดอกก็มีนิดหน่อยเองพอทำไหวอะค่ะ นะ ดอกนี่1 เดือนแล้วนะนี่ ผักกาดขาวปี พอดีหญ้ามันเยอะค่ะ เลยต้องถอนหญ้าก่อนนะ ถอนหญ้าไปด้วยอยู่ตรงนี้กระหล่ำ ดูกระหล่ำนะคะ ดูกระหล่ำนะนี่ไง กระหล่ำปี เอาหญ้ามา ต้องขยันหน่อยนึง ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้กินนะผักปลอดสาร 3 ปีของเรา นี่ได้แล้วนะคะ ดูค่ะ ดูกระหล่ำก่อนนะ ตรงนี้จะเยอะนิดหนึ่งโอ้ผักกาดก็เยอะเหมือนกันนี่มีผักกาดด้วย มีหญ้าด้วย มีอะไรก็มีปนกันโอ้ยสวยกินก็กินได้ ไอเดีย ดีไปอีกแบบค่ะ เขาปลูกกระหล่ำเป็น ตรงนู้นเป็น คะน้า ตรงนู้นเป็นคะน้านะคะสวย หญ้าเยอะนะ หญ้ามันเยอะค่ะ ต้องถอนหญ้าด้วยนะ เนาะอัดคลิปไปด้วย ถอนหญ้าไปด้วย นะคะ ผักปลอดสารก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เนาะ ถอนหญ้าเสียบ้างไม่ถอนไม่ได้หญ้าเยอะ เดี๋ยวถอนตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้เยอะอยู่ค่ะ ไว้ หญ้าเยอะนะ หญ้ามันเยอะค่ะ ต้องถอนหญ้าด้วยนะเนาะ ถอนหญ้าเสียบ้างไม่ถอนไม่ได้หญ้าเยอะ เดี๋ยวถอนตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้เยอะอยู่ค่ะ นี่1 เดือนแล้วนะนี่ผักกาดขาวปี